รถไฟฟ้าเนี่ยมันเปลี่ยนโลกเลยนะ มันเปลี่ยนโลกอุตสาหกรรมยานยนต์เลย นะมันเป็นการสิ้นสุดของยุค Ford Model คนของเราไปกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันตั้งเท่าไหร่ 700,000 เกือบล้านคนอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมมันหายไป
อืม
90% น่ะมันพูดง่ายให้ transform ไปหรือคุณก็ไป reskill กระทรวงแรงงานบอกเอ้ยเดี๋ยวไป reskill upskill มันจะ
อืม
re ยังไงทั้งชีวิตผมมันซ่อมแต่ไอ้เครื่องอ่ะ
เรียนถามนิดหนึ่งค่ะว่าตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีผลกระทบบ้างไหมคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเปลี่ยนเป็น EV พอเปลี่ยน EV ปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวชิ้นส่วนเนี่ยก็หายไปด้วยนะคะพอหายไปด้วยมันก็จะเป็น auto แล้วเป็น Autonomous แล้วในเรื่องของการประกอบต่างๆมันมีผลกระทบไหมคะหรือว่าลักษณะแรงงานมันมีการเปลี่ยนไปไหมคะความต้องการด้านแรงงานทักษะต่างๆเปลี่ยนไหมคะ
จริงๆธุรกิจยานยนต์ตัวประกอบคือเวลาเรามองหลับตาไปในธุรกิจยานยนต์เนี่ยคุณต้องเห็นฉากทัศน์หน่อยนะ คือปลายน้ำของมันคือรถยนต์อันนี้ไฮเทค
อืม
อันนี้ไฮเทคโนโลยีแน่นอนปลายน้ำที่เขาเอามาประกอบกัน นะเห็นเป็นรถออกมาเป็นรถเลยเนี่ย นะครับซึ่งเราไม่มีแบรนด์ไทยเลยเป็นแบรนด์ ไปเป็นนอกทั้งนั้นแล้วก็เป็นเจ้าของด้วยนะ ไม่ OEM เลยนะก็เป็นเจ้าของเลยนะคนไทยถือหุ้นไม่เยอะหรอกใช่ไหม อันนี้เขาเป็น automation อยู่แล้ว นะเขาใช้ robot กันมาหลายปีแล้ว บางโรงผมไปดูมาใช้มา10 ปีก็ยังเขาก็ใช้กันมาแล้วตอนเนี้ยเขาก็เริ่มเป็นเปลี่ยนเป็น automation บางรายก็เอา AI
อืม
เข้ามาจับนะแล้วก็ลดคน
ค่ะ ค่ะ
นะบางโรงเนี่ย ไปดูก่อนโควิดเนี่ยมี 6,000 คนไปดูเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเหลือ 3,000 คนเขาบอกไปดูอีกครั้งหนึ่งเขาจะเหลือ 1,000 กว่าคน นะมันเห็นชัดเลยว่าเขาใช้
อืม
automation แต่ว่าการใช้ automation ของเราในนอกเหนือจากในธุรกิจยานยนต์แล้วเนี่ยเราก็ใช้ผลกระทบเนี่ยเราค่อยๆ มันไม่ใช่เกิดทีเดียว ใช่ไหมมันก็ยังมีธุรกิจจำนวนมากที่ใช้ยังใช้ระบบอุตสาหกรรมยุค 2.0 อยู่ ใช่ไหมหรือกลุ่ม
อืม
semi-automation ยังมีใช้คนอยู่อันนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแล้วก็คนเราก็เกิดน้อยมาในช่วงหลายๆปีเนี่ยเริ่มเกิดน้อยพลเมืองไทยแล้วก็แรงงานเราก็ขาดกันมาตลอด นะฉะนั้น automation ไม่กระทบ ไม่ได้กระทบ
ค่ะ
กับกำลังแรงงานของเราเพราะว่า มันไม่ได้เกิดทีตูมเดียวเลยมันนะมันค่อยๆแล้วมัน stack ด้วยนะมันไปหยุดอยู่ในซึ่ง10
อืม
ปีเนี่ยเกือบจะไม่มีการพัฒนาเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับนะ
อืม
แล้วก็ คราวนี้กลับมาในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เราเฉพาะเนี่ยแต่ไอ้ที่อุตสาหกรรมยานยนต์ที่จะมาใหม่เนี่ย มันเป็น EV เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมคราวนี้พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันเปลี่ยนโลกเลยนะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนโลกอุตสาหกรรมยานยนต์เลย นะมันเป็นการสิ้นสุดของยุค Ford Model นะปีไหนอ่ะ2451 ปี116 ปีแล้ว มันเป็นยุคสิ้นสุดของยุค Ford Model ที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ รถอะไร รถฟอสซิลอ่ะ ใช่ไหมแต่เราดูหนังชาลีแชปปินเนี่ยจะเห็นว่ารถ
อืม ค่ะ
มันมีรถฟอร์ดเต็มเมืองไปหมดเลยเนี่ยใช่ไหมแล้วก็กลับเข้ามาสู่ยุคที่เป็นตอนนี้มาอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างรถที่ใช้น้ำมันกับรถที่มันไม่ใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นรอยต่อทีนี้ไอ้รอยต่อที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นกระแส ใช่ไหมมันเป็นกระแสในยุโรปเนี่ยนะครับในยุโรปเนี่ยพอดีเราศึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกันและผมกำลังจะทำเวทีเฉพาะให้เนี่ยจะไปคุยที่กระทรวงแรงงานจะจัดเรื่องเอาผู้ที่เกี่ยวข้องมาทุกปาร์ตี้แล้วก็แรงงานเนี่ยมานั่งคุยกันคุณจะมีวิธีคุณจะปรับตัวกันยังไงเนี่ยเพราะอะไรเพราะที่มันเกิดใน EU เนี่ย EU เนี่ยเขาประกาศแล้วว่าจากนี้ไป10 ปีคือพ.ศ. 2035 อีก10 ปีจะในประเทศไอ้ฝรั่งเศสอังกฤษด้วยนะรวมอังกฤษด้วยนะ
ค่ะ
รวมเยอรมนีและหลายประเทศชั้นนำของยุโรปจะไม่มีรถที่ใช้ฟอสซิล
อืม
คือใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะจะต้องปรับหมดกระแสนี่มันมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
กระแสในอเมริกาเนี่ยนะค่ายฟอร์ดค่าย GM อะไร นะไอ้เทสเลอร์อะไรไคสเลอร์อะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
ก็มาทางนี้หมดเพราะฉะนั้นในยุโรปเขาคาดการณ์ว่าคนในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยคนจะตกงาน15 ล้านคนในอุตสาหกรรมนี้ทีนี้เขากลับมาเมืองไทย
อืม ค่ะ
นะถ้าท่านผู้ฟังผู้ชมเนี่ยยังนึกไม่ออกเนี่ยรถ EV เนี่ยลองไปดูมันเนี่ยนะ มันหายไปแต่หม้อน้ำเลย
<chuckles>
หม้อน้ำรถใช่ไหมแล้วก็ไอ้อยู่ในเครื่องเนี่ยนะไฟฟ้าไอ้เครื่องยนต์ไอ้ลูกสูบเนี่ยนะมันหายจนท่อไอเสีย
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
มันหายไปถึงท่อไอเสีย คราวนี้
อะฮะ
มันหายไปท่อไอเสียนะไอ้พวกนี้เนี่ยแล้วชิ้นส่วนของเขาเนี่ยเขาประเมินว่าชิ้นส่วนรถคันหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 30,000 ชิ้นมันจะเหลือประมาณ
อืม
ไม่เกิน 3,000 ชิ้น คือมันหายไป
ค่ะ
90% อุตสาหกรรมที่อยู่ในนั้นมันหายไปด้วยนะ อันนี้หายไปทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
อืม อืม
หายไปทั้งเถ้าแก่แล้วก็ลูกจ้างคือหายไป 90% อันนี้ผมเคยคุยกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะได้คุยกับ
ค่ะ
ประชุมกับเขามาเลยเนี่ยใช่ไหมมันหายไปเนี่ยไอ้คนที่เขาประเมินไปเนี่ยจากเนี่ยของไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
ในอีกเนี่ยจากนี้ไปใน5 ปีข้างหน้าเนี่ยเป้าการผลิตรถ EV เนี่ยจะเป็นประมาณ 700,000 คัน 700,000 คันแล้วผลิตรถปีหนึ่งเฉลี่ย2
อืม
ล้านกว่าคัน นะ2 ล้านกว่าคันอันนี้เป็น1
อืม
ใน 3แล้วนะ ใช่ไหม
อืม
เหลือ 700,000 คันเนี่ยนี่ 700,000 คันเนี่ย นะ นอกให้เราลองหลับตาแล้วกันไอ้อุตสาหกรรมที่ผมพูดเนี่ยตั้งแต่ ไอ้หม้อน้ำเนี่ยนะหม้อน้ำมันก็มีสายยางมีอะไรเยอะนะอุตสาหกรรมทองแดงเนี่ยยันไปถึงท่อไอเสียเนี่ย
อืม
คุณจะ transform เป็นยังไงพูดมันง่าย คุณจะไป upskill reskill ยังไงมันหายไปทั้งนายจ้างและลูกจ้างเขาไม่ต้องการแล้ว skill คนเนี่ยนะที่อยู่ในทำเครื่อง
อืม อืม
พูดตรงนี้เนี่ยนะครับคุณอยู่ในอาชีพอย่างเงี้ยมาทั้งชีวิตนะ skill นี้มันไม่มีอ่ะ
ค่ะ
นึกภาพไหมทักษะนี้มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่ต้องการแล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ลืมไปว่าแล้วไอ้คนที่อยู่รอบนอกอีกอ่ะช่างฟิตช่างเครื่องช่างอะไรที่เห็นอู่
เป็นความรู้เดิมๆนะคะ
ยานยนต์ เนี่ยตามช่างต่างๆเนี่ย เขาไม่มีอาชีพนี้แล้ว นะอันนี้ผมว่าไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องนี้เขาประเมินว่าเราจะมีผลกระทบเนี่ยแรงงานตรงๆอาจจะ
อืม
200,000 กว่าคน และแรงงานอ้อมๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อืม อือฮึ
นะครับ
อืม
แล้วมันจะปรับตัวยังไงเนี่ยอันนี้เป็นผมว่าเป็น ไม่ค่อยผมดูว่าไม่มีใครพูดเราออกพูดแต่เรื่อง EV มันดีอย่างนั้นดีส่งเสริมอย่างนั้นนะท่านนายกก็ปมาโอ้มันจะมาลงทุนไทยแล้วท่านหรือว่าไอ้ที่มันอยู่ในนี้
อืม
เราจะเตรียมรับแน่นอนเราไม่เถียงว่านี่เป็นกระแส ใช่ไหมมันเป็นกระแส
อืม ค่ะ
ผมว่าเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นทิศทางแต่ไอ้ช่วงเปลี่ยนต่อเนี่ย
ค่ะ
นะในอดีตเนี่ยเราก็เกิดไอ้การเกิดของยุคอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยแต่ตอนนั้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันยังไม่ได้เป็น ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้อย่างนี้นะใหญ่โตแบบไทยก็แล้วกันนะเป็นเบอร์2ของอาเซียนเนี่ยใช่ไหมงั้น
อืม
Impact มันอาจจะไม่เยอะ ใช่ไหมแต่ตอนนี้
อืม
Impact มันเยอะเฉพาะ Industry เนี่ยตัวเลขเขาบอกรวมๆกัน
ค่ะ
700,000 กว่าคนแรงงาน
ค่ะอืม
2,500 บริษัทใหญ่ๆในนั้นยังไม่พูดถึง supply chain ใช่ไหม แล้วก็มันพูดง่ายให้
อืม
transform ไปหรือคุณก็ไป reskill กระทรวงแรงงานบอกเอ้ยเดี๋ยวไป reskill upskill มันจะ
อืม
re ยังไงทั้งชีวิตผมมันซ่อมแต่ไอ้เครื่องอ่ะมันไม่มีเครื่องให้ผมซ่อมแล้วไอ้ตอน 30ก็พอจะไอ้
อืม อืม
reskill เปลี่ยนทักษะได้แต่ตอนที่
อืม
40อย่างเงี้ยนะ40 45เนี่ยแล้วยังต้องลูกก็ยังไม่โตต้องหากินไปถึงอายุ60อีก20ปีเนี่ยแล้วจะทำให้คนเหล่านี้มันเปลี่ยน
อืม ค่ะ
skill อันนี้ผมคำตอบคือไม่ง่ายและเขาก็ไม่ต้องการเพราะไอ้รถพวกนี้มันใช้ robot หมด ต้องเข้าใจก่อน EV มันมาพร้อมกับเทคโนโลยี มาพร้อมกับ AI นะ
อืม
มันใช้คนน้อยนอกจากมันใช้ชิ้นส่วนน้อยแล้วมันใช้คนน้อยและแทบจะไม่ใช้คนเพราะมันใช้เทคโนโลยีหมดนะใช้ AI แล้วก็เป็น full เรียก full automation
อืม
นะอันนี้เราต้องคิดด้วยนะว่ามันจะทำยังไงกันแล้วก็เรื่องนี้ก็พูดกันมาตั้งแต่อย่างน้อย ตั้งแต่ก่อนโควิดนะผมเคยเห็นรายงานพวกนี้ paper พวกนี้ตั้งแต่ปี62 61 แต่ว่าจนวันนี้เนี่ย
อืม
พวกนักวิชาการก็ออกมาพูดมีงานวิจัยเสร็จแล้วก็ท่านก็ได้งานค่าวิจัยก็เก็บบนหิ้งมันไม่มีคนดัน
อืม
นะผมจะพยายามดูไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะมีคนเขากระทรวงแรงงานเขาจะตอบรับเรื่องกันอันนี้ไม่ใช่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ต้องเป็นครม.ต้องมาพูดตรงนี้คุณไปอุตสาหกรรมนี้คุณต้องพูดว่าคุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงไม่ใช่รอให้มันเกิดในอีก 5-6 ปีใช่ไหม
อืมค่ะอันนี้ธุรกิจของคุณธนิตมีในอุตสาหกรรมนี้ด้วยไหมคะยานยนต์
ผมมีน้อย
อ๋อแต่ก็มี
นะครับมีน้อยไม่ก้าวใช่ใช่ก็
ด้วย อืมค่ะแต่ว่าเห็นสถานการณ์แล้ว
กระทบก็ผมไม่มาก
แต่เห็นสถานการณ์แล้วกระทบแน่คือ 90% ของ supply chain ที่เคยอยู่ในรถยนต์สันดาปเนี่ยคือจาก 30,000 ชิ้นเหลือ 3,000 ชิ้นใช่ไหมที่คุณธนิตบอกอันนี้หายไป
ใช่
90% เลยแหละ
แล้วไอ้ช่างอ่ะ <laughs> มันไม่พูดถึงไอ้ช่างเนี่ยนะไอ้ช่างซ่อมหมู
คนก็หายช่างก็หาย
อยู่ในซอกอยู่ในซอยเนี่ยมันไม่เคยมีความรู้
อาชีพก็หาย อืม
แล้วยังไม่พูดถึงองค์ความรู้ในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยเทคนิคนะ
ค่ะ อืม
ช่างยนต์ <laughs> ใช่ไหมแล้วมีสาขาช่างยนต์ช่างอะไรในมหาวิทยาลัยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไอ้พวกนี้จะทำยังไงอ่ะนะ
นี่การลงทุนใน EV ที่ทางจีนเนี่ยเขาสัญญาทำสัญญากับไทยว่าเขานำเข้าเท่าไหร่ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมาผลิตชดเชยให้กับจำนวนที่เขานำเข้าส่วนนี้มันจะชดเชยมันจะดูดซับในส่วนที่เป็นปัญหาได้ไหมคะ คุณธนิต
คือเขา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการเรื่องของแรงงานตลาดแรงงาน
คือจีนเนี่ยเขาเวลาใครเข้ามามองลงคือต้องเข้าใจก่อนนะเราประเทศไทยเนี่ยเราเป็นฐานการผลิตไม่ได้ผลิตในประเทศนะ ครึ่งครึ่งเนี่ยเราเพื่อการส่งออก
อืม
ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นเขาก็มองไทยเนี่ยด้วยศักยภาพของเราเนี่ยนะเอาไทยเป็นฐานการผลิต ใช่ไหมแล้วกระจายเข้าไปในภูมิภาค กระจายเข้าไปในภูมิภาคใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกครับยังไงเขาต้องย้ายเขาไม่ย้ายเขามาลงทุนการผลิตในนี้แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้รถ EV เนี่ย มันใช้
อืม
supply chain น้อย นะชิ้นส่วนมันน้อยมันก็มาทดแทนอุตสาหกรรมนั้นไม่ได้
อืม
อุตสาหกรรมที่มาใช้ฟอสซิลไม่ได้ นะคนก็ แล้วก็เป็น automation แล้วก็เป็น AI นะเพราะมันใหม่อ่ะคนมันอาจจะทำไม่ค่อยได้ด้วยก็ซ้ำไปนะคือรถ EV ผมไม่เคยเห็นเขาประกอบก็เลยพูด
อืม
ไม่ค่อยได้ชัดแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันคงจะเป็น AI robotic หมด
ใช่เป็นอัตโนมัติหมดเลยนะคะ
ใช่ไหม ไม่ต้องยังไงเขามาผิดในเมืองไทยแน่นอนเพราะเขาใช้เราในการเป็นฐานกระจายไปในอาเซียน
อ๋อ
ในออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะจีนเขาก็มีคนชอบไม่ชอบเยอะแต่ไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเข้าได้กับทุกโลก in Thailand เนี่ยมันเข้าได้กับทั้งโลกเนี่ยนั้น
แหล่งกำเนิดสินค้า
ถึงเขาจะมาลงทุนในไทยแต่มันไม่ทำให้
อา
คน ใช้คนมากนะมันไม่ชดมันชดเชยสรุปง่ายๆว่ามันชดเชยไม่ได้ นะคน 2-3 แสนคนที่หายไปแล้วก็เราไม่รู้ไอ้ที่มันอยู่ขอบเนี่ยอีกเท่าไหร่เนี่ยนะผมคิดว่า เราจะต้องเตรียมมาตรการเนี่ยยังไงคนที่เกี่ยวข้องจะต้องมาดูแล้วก็ต้องคิดตั้งแต่เดี๋ยวนี้และเป็นรูปธรรมด้วยนะอย่าไปคิดเลยที่มันฟุ้งซ่าน
อืม
นะเอาเข้าไปทำยังไงกลับไปเกษตรเกษตรก็ขายของไม่ได้สตังค์ ใช่ไหม
อืม
อะไรต่างๆพวกนี้จะไปทำอะไรแล้วหลายอุตสาหกรรมมันก็เป็นการ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงแต่ที่เราผมกับคุณนรัตน์พูดเนี่ยเราตรงกันว่าเราไม่ได้มาเป็นมนุษย์ต่างอะไรมนุษย์ไอ้
มนุษย์ขวางโลก
มนุษย์ มนุษย์ไอ้ที่มันล้าสมัยอะนะมันเราเข้าใจว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแน่นอนในการเปลี่ยนแผนมันมีรอยต่อ
<chuckles>
ใช่ไหม
เออ
ไอ้รอยต่อเนี่ยมันสำคัญมันไม่เหมือนกับรอยต่อที่ผ่านมายุคอุตสาหกรรม
ค่ะ
2.0 4.0 อะไรพวกเนี้ย มันค่อยๆมา ใช่ไหมมันค่อยๆเปลี่ยนแต่ไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนแบบ คนของเราไปกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันตั้งเท่าไหร่ 700,000 เกือบล้านคนอย่างเงี้ยนะใช่ไหมมันไม่เหมือนว่าไอ้ทุกครั้งเนี่ยมันถ้ามันบอกว่า
อืม อืม
มันหายไป 90% น่ะใช่ไหม
อืม
นะเราต้องคิดได้แล้วแล้วผมเคยฟังอ่ะเขาบอกไป reskill upskill มันจะไป reskill upskill ยังไงเพราะ skill ผม มันมุดใต้ท้องแล้วไปดูไปเฟืองไปเกียร์ไปน้ำไอ้ท่อไอเสียอะไรพวกนี้นะใช่ไหมมันไม่มีตรงนี้อยู่แล้วแล้วแค่ผมไป upskill reskill ตรงไหนแล้วอายุ40 45เนี่ย ใช่ไหม อันนี้เราต้องคิดแล้วนะวางมันก็ไม่มีใครพูดนะ
ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะคุณธนิตคะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย การผลิต EV จากนี้ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์กลางทำให้ไทยเนี่ยเราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเป็นผู้นำทางด้านของพลังงานสะอาดหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการผลิตรถยนต์ EV เนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย เราสามารถเป็นอย่างนั้นได้ไหมคะ
เราชอบจริงเลยเป็นผู้นำ
ตามเจตนารมณ์ที่เราก็อยากจะเป็นอย่างงี้นะคะ
เป็นผู้นำอาเซียนเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของอาเซียนเป็นศูนย์นู่นเป็นศูนย์นี่สารพัดเนี่ยไทยชอบพูดตรงเนี้ย
อืม ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไปดูว่าที่เราพูดเนี่ยเวียดนามเขาก็เปิดรับแล้วก็เริ่มมีการลงทุนไปที่เวียดนามด้วย ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ
อินโดนีเซียเขาก็เปิด นะ
อืม
ความ fresh กว่าทั้งคนทั้งอะไรแล้วยุทธ แล้ว location ของเวียดนาม location เขาดีกว่าเรานะ ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วถ้าดูแผนที่เนี่ยแหลมฉบังของเราเนี่ยเรือมันต้องตีวกเข้ามาในอ่าวไทยเห็นไหมเข้าไปถึงเมืองชลบุรีแต่ถ้าเวียดนามโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยมันอยู่ปากซอยเลยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ออกไปทีเดียวก็ทะเลจีนใต้เนี่ยของเราต้องวกเข้ามา เนี่ยนะแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ทำ
ค่ะ
port ใหญ่แล้ว ญี่ปุ่นจีนเข้าไปพัฒนามันเวียดนามเขาก็จะชิงแชมป์ตรงนี้เหมือนกัน นะครับเพราะเราอย่าไปบอกว่า
อืม
เราจะต้องเป็นศูนย์กลางนู่นศูนย์กลางนี่นะมันก็ต่างคนต่างก็เป็นศูนย์กลางในยะ
ค่ะ
ของเขา นะงั้นเรามาพัฒนาตัวของเราเนี่ยสำคัญ
อืมๆ อืม
นะครับหรือว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็พัฒนาคนของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำยังไง แล้วก็เราเข้าสังคมสูงวัยตัวเนี้ยค่าอายุเฉลี่ยคนค่าอายุมัธเรียกนะมัธยฐานเนี่ยหมายว่าตรงมีนคนไทยเนี่ยอายุ 40 ปี
อืม
7 เดือนนะฮะหมายความว่าเฉลี่ยอายุของประชากรไทยเนี่ย
อืม ทั้งคนที่อายุน้อยสุดกับคนที่มากสุด
ว่าใช่คือค่ามัธยฐานเนี่ย40 ปี 7 เดือนอีกไม่กี่ปีจะกระโดดไป45และคนสูงวัยของเราขณะนี้สัดส่วนเข้าไปตั้ง20%แล้วนะเป็นสังคมสูงวัยสมบูรณ์
อืม อืม
ประเด็นนี้ผมกำลังบอกว่าเราเวลาคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเข้าสู่สังคม คนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันกลายเป็นคนเขาเรียกนะเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะมันเป็นคนอะไรอายุปันอะไรเขาอายุอะไรนะอายุ
วัยกลางคน
เขาเรียกว่า วัยกลางคนแล้วมันไม่สังคมวัยรุ่นหรือสังคมเวียดนามเนี่ยเป็นยังสังคมของคนหนุ่มสาวอินโดนีเซียสังคมหนุ่มสาว
ค่ะ อา
อินเดียก็เหมือนกันเราไม่ใช่เราเป็นสังคมของคนวัยกลางคนไปจนถึงแก่แล้วก็แก่มากเพราะนี้เวลาเราวางบริบทเนี่ยเราต้องไม่ลืม
ค่ะ อา ค่ะ
ตรงนี้ด้วย นะครับ
อาค่ะอย่างกรณีของ EV เนี่ยเราเห็นหลายประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นศูนย์กลางในการที่เขาจะเป็นการผลิตรถ EV แทนรถสันดาปเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นมาเลย์อินโดหรือแม้กระทั่งเวียดนามเรามี Case Study ให้ศึกษาไหมคะว่าเอ๊ะ ก็เคยมีรถสันดาปเนี่ยเพราะว่า EV ก็เพิ่งจะเกิดมาได้ไม่นานนะ10กว่าปีเท่านั้นเองนะคะทีเนี้ยที่จากเปลี่ยนผ่านจากรถสันดาปไปสู่ EV เรามี Case Study ประเทศไหนบ้างไหมคะว่า แล้วเขาปรับตัวกันยังไงคะโดยเฉพาะตัวเรื่องของชิ้นส่วนประกอบรถยนต์หรือว่าร่วมของตลาดแรงงานเนี่ยค่ะ
ต้องไปดูที่
ว่าเขาเปลี่ยนผ่านยังไง
ยุโรป
อืม
นะ
ค่ะ
ยุโรปเขาก็คาดการณ์ว่าคนเขาจะหายไป 14-15 ล้านคนเนี่ย การปรับของเขาเนี่ยใช่ไหมแต่เนื่องจากยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้พึ่งแทบจะไม่ได้พึ่งทุนนอกเพราะเขามีแบรนด์
อืม
รถของเขาเองอเมริกาเขาก็มีแบรนด์ของเขาเองอันนี้อันนึงที่ต้องเข้าใจใช่ไหม
อ๋อมีแบรนด์ผลิตรถยนต์ของเขาเอง อา ค่ะๆค่ะ
แล้วก็คนของเขาเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยก่อนเรานั้นคนเขาขาดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
คนเขาขาดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
นะ
อือฮึ
แล้วก็เนื่องจากเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเนื่องจากรายได้ ต่อหัวเขาก็สูงกว่าเรา นะคนออมก็สูงกว่าเราเนี่ยเพราะฉะนั้นคนเขาเนี่ยก็พอหลัง60ก็ไม่คิดจะทำงาน
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้สำคัญ นะแล้วก็ผ่านช่วงรอยต่ออย่างที่เราบอกว่าเราเป็นสังคมคนอายุปานกลางนะวัยกลางคนไปถึงสูงวัยแต่พวกยุโรปอเมริกานี่ก็ผ่านมา10
อืม
ปีแล้ว เขาผ่านมา10
ค่ะ
ปีแล้วในช่วงนั้นเนี่ยก็ถึงมีการปรับเอาแรงงานต่างชาติก็ไปทำเห็นไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ในยุโรปในต่างๆเนี่ยนะตาม season ไปเก็บผลไม้ไปเก็บอะไรแต่ว่าเรายังไม่มี
อืม
เราก็ยังมองเมียนมาเป็นมาแย่งงานแต่เราลืมว่าคนแย่งงานคือจีน ใช่ไหม
อืม
มาแย่งงานคือจีนไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่าเราก็ศึกษาในยุโรปได้แต่เคสมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ซึมอย่างเงี้ยมานานแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลือกไปลงทุนในต่างประเทศเขาก็เอาคนส่วนหนึ่งเอาไปไว้ในต่างประเทศได้
อืม
นะแล้วก็เอาเงินกลับแต่ญี่ปุ่นเองเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ซึมอย่างเงี้ยมากี่ปีฮะตั้งแต่ปี 1990
ค่ะ
ใช่ไหมเศรษฐกิจก็ซึมอย่างเงี้ยบ้านช่องล้างอยู่ดีๆก็ไม่มีคนไม่มีทั้งลูกตายไปแล้วก็ไม่มีบ้านช่องเนี่ยรัฐบาลเตรียมจะออกกฎหมายยึดบ้านแล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ อืม
เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยนะกรณีศึกษามันไม่ค่อยมี
อืม
ในเอเชียเนี่ยแทบจะไม่เจอก็ต้องอาจจะต้องไปดูเกาหลีใต้
อืมค่ะ
นะแต่เกาหลีใต้เนี่ยเขา
ค่ะ
ก็มีแบรนด์ของเขาเองหมดเนี่ยอันนี้เป็นข้อเสียเราไม่มีเจ้า
อ๋อเราเป็นผู้ประกอบเราเป็น OEM <chuckles>
ทั้งหมดเลยครับ OEM เนี่ยสินค้าหลักๆของเราเนี่ย
อา
OEM มีแต่ข้าวเกรียบกุ้งมีอะไรเนี่ยเราจะมีแบรนด์ของเราเอง
ค่ะ อ๋อมัน ก็เลยต้องใช้แรงงานเยอะมีโรงงานเยอะมีเครื่องจักรเยอะมีแรงงานเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ ใช่ เราไม่จูงใจ
ฉะนั้นเวลามีการเปลี่ยนแปลงก็กระทบ
เราไม่ได้จูงใจมีมาตรการจูงใจมาแต่วันนี้ช้าไปแล้วนะ
อืม
มันต้องพูดกัน20-30 ปีต้องมีมาตรการจูงใจ คุณว่าทันไม่ทันผมนะผมมียุคหนึ่งเนี่ยมีรถฟอร์ดแองเกียเขียนว่า
อืม อืม
ผลิตในประเทศไทย
อ๋อ
ติดตาข้างหลังไว้เลยโอ้ ติดตาข้างหลังแต่ว่าเราเคยมีเครื่องเสียง วิทยุดังๆใช่ไหมยกตัวอย่างก็เดี๋ยวนี้เขาไม่มีละธานินอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะยี่ห้อเจเนอรัลหรือทำไมมันไม่เกิดอ่ะ
อ๋อ อา
ใช่ไหมเพราะเราไม่มีมาตรการที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ปล่อยเขาแข่งขันกันนะอันนี้ก็เป็นปัญหาของเราที่เราเห่อเอา
ค่ะ
FDI แต่เราลืมคน ข้างในของเราให้เข้มแข็งที่จะสู้กับ FDI เหมือนกัน
อืมค่ะโอ้คุณธนิตฟังดูแล้วดูน่ากังวลใจพอสมควรเลยนะคะโดยเฉพาะ Supply Chain นี่โอ้โฮหายไป 5-90%
ใช่ใช่คนไม่ค่อยพูดถึงไง
แล้วก็แถมยังมีคนอาจจะตกงานอีก 200,000อีก
ช่างฟิตช่างอะไรช่างหม้อน้ำช่องท่อไอเสียที่อยู่ตามตรอกซอกซอยอยู่ในต่างจังหวัดพวกเนี้ยแล้วเขาจะอยู่ยังไงมันต้องสำรวจนะว่า
อืม
เฮ้ยไอ้ร้านท่อไอเสียทั้งประเทศเนี่ยนะรายเล็กรายใหญ่มี
ค่ะ
กี่ร้านมีกี่คนช่างซ่อมในประเทศไทยมีกี่รายอะไรพวกเนี้ยนะร้านอะไหล่อย่างเงี้ยนะร้านอะไหล่รถพวกเนี้ยมันต้องสำรวจแล้วอะ
อืม
นะครับเราจะ
ค่ะ
เห็นกลุ่มก้อนที่เขาจะ impact เพราะพวกเนี้ย10 ปีเจอแน่นอนแล้วก็มันจะจากที่ไปจะค่อยๆเพิ่ม
อืม มัน เหรอมันจะทอดเวลาไปได้อีกสักกี่ปีคะคุณธนิตที่แบบว่ามันค่อยๆหายไปแบบนี้มันเราให้เวลาการปรับตัวได้อีกกี่ปีคะ
ถาม ต้องถามท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าท่านจะซื้อรถวันนี้ ท่านจะซื้อรถแบบไหน คำตอบอยู่ที่ท่านอยู่แล้วเพราะเราเลือก
ก็ ไฮบริดดีไหมคะ
ถ้าเราซื้อเครื่องสันดาปใช่ไหม
<chuckles> เป็นไฮบริดไหมคะ
เราก็คิดคนไทยมันแปลกซื้อรถแล้วต้องคิดตอนขายทันทีเลยนะ
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
คนไทยเรานี่นักเก็งกำไรซื้อรถที่ต้องคิดว่า
เพราะจริงๆแล้วออกมาจากโชว์รูมก็ราคาตกทันทีแล้ว
จะซื้อรถที่แล้วมันจะขายขาดทุนไหมอย่างนี้ทีนี้เราก็จะชั่งทันทีเลยซื้อรถวันนี้ โหขนาดนี้รถมันรถยนต์มือสองเนี่ยมันแทบจะไม่มีราคาแล้วใช่ไหมอีกซื้อวันนี้อีก5
อืมใช่ค่ะ
ปีขายเนี่ยมันอาจจะขายไม่ได้ก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ขณะเดียวกันใช้ไอ้รถ
ค่ะ
EV เนี่ยหนึ่งมันเติมน้ำมันเติมปลั๊กมันก็ไม่มีอยู่คอนโดนี่ก็ไปแย่งเสียบปลั๊กกันตรงไหนเนี่ยคอนโดมันก็มีที่เสียบไม่กี่ที่เสียบเนี่ยคนอยู่ตั้งร้อยเป็นร้อยๆห้องเนี่ยใช่ไหมมันก็
อืม
แล้วก็ตอนขายอีก5 ปี10 ปีมันไอ้แบตเตอรี่มัน เปลี่ยนทีโอ้ราคาครึ่งหนึ่งของรถอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเนี่ยตอนจะซื้อรถขนาดนี้ผมเชื่อคนจะซื้อรถเนี่ยขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าเลือกยี่ห้ออะไรบอกว่าเราจะเอาแบบไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าซื้อเนี่ยเขาจะพุ่งไปที่
จ้ะ
EV เพราะยอดจอง
อา
EV ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดเพราะ
ค่ะ
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเร็ว เพราะว่าวัยรุ่นที่ซื้อเนี่ยเขาไม่คิดหน้าคิดหลัง ซื้อวันนี้ก่อน
อืม
นะไอ้ที่เราไม่เตรียมกันก็คือว่าและไอ้แบตเตอรี่ที่มันเสียเนี่ยคุณจะไปทิ้งที่ไหนไม่มีใครพูดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
อืมค่ะ
นะ นะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นวันนี้นะเขาไม่คิดมากหรอกครับเพราะว่ามันถูกหนึ่งมันถูกสองมันไม่ใช่คนคร่ำครึ นะใครซื้อรถไอ้เบนซินเนี่ยมันจะกลายเป็นคนคร่ำครึไปแล้วเนี่ยก็จะซื้อ EV กันแล้วก็ไปว่ากันดาบหน้าตามภาษาวัยรุ่นแต่เทรนด์พวกนี้จะมาเร็วผมคิดว่า
อืม
ไม่ค่อยๆมาจะมาแบบ ไวมากมือถือมันมาปั๊บเดียวเลยทุกคนมีมือถือหมดแล้วไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะ อาใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ไวมากเลยนะมือถือนี่ก็เป็นอะไรที่ไวมาก
เพราะว่า คนก็คุ้นเคยกับเรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยคนคุ้นเคยมา
ใช่ใช่
EV นี่เขาก็มาพร้อมกับซอฟต์แวร์เทคโนโลยีเขาขายความเป็นเทคโนโลยีมากกว่าที่จะขายเป็นลักษณะแบบเครื่องยนต์นะคะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วทุกคนก็รู้สึกว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยคือมันช่วยลดโลกร้อนเนี่ยมันก็ดูเท่ดีแล้วว่ามันก็ช่วยในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ ผม ไปเติม ไปปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเนี่ยก็ไปเห็นคนเขาใช้รถเนี่ยแล้วก็อายุสัก40กว่าก็ถามเขาว่าทำไมซื้อรถเนี่ยเขาบอกคันละล้านกว่าบาทนะ ดีหมดเขาบอกมันดียังไงเขาบอกหนึ่งแต่ก่อนผมต้องเติมน้ำมัน 4,000 บาทเดี๋ยวนี้
อืม
ผมเติมไฟฟ้าวันละ10
อืม
บาท ผมบอกแค่นี้ก็คุ้มละอนาคตผมบอกแล้วคุณไม่กลัวตอนขาย
ค่ะ
อนาคตอีก5 ปี8 ปีเขาไม่คิดวันเนี้ย เขา save แล้ว
อ๋อ
จาก 3-4 พันบาทเนี่ยจบอยู่แค่นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะโอ้มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการอย่างที่คุณธนิตบอกเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ถามผู้บริโภคดีกว่าว่าอยากซื้อรถอะไรบางคนก็บอกว่าอยากรถ EV เลยเพราะมันถูกแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันช่วย
ใช่
save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเขาด้วยแล้วก็ช่วย save โลกใบนี้ด้วยแต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะแบบไม่แน่ใจก็ซื้อไฮบริดไปเลยแล้วกัน <chuckles> ก็ไปทางด้านของ
ใช่
EV แล้วก็ไปได้ทางด้านของสันดาปครึ่งๆ
ไฮบริดอาจจะเป็นคำตอบแต่ว่าญี่ปุ่นก็เปลี่ยนแล้วนะไม่เอาเหมือนกันนะญี่ปุ่นก็เทมาทาง
เออ
EV เหมือนกันอาจแต่ว่าไฮบริดก็เป็นทาง ทางเลือกเป็นทางเลือก
ค่ะ อาใช่ๆตกลงแล้วสายการผลิตไฮบริดนี่มาแค่ชั่ววูบเองนะคะสายการผลิตเขาไฮบริดเนี่ย
นะแต่เป็นทางเลือกที่ ใช่ใช่กลับไม่ดังนะไม่น่าเชื่อนะ
เขาเปลี่ยนมาชั่ววูบ
ไม่น่าเชื่อมันควรจะไปแรงนะกลับไม่แรงนะ
อืมๆยังไม่คุ้ม ใช่
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ยังคือเขาเรียกว่ายังไม่คุ้มเลยนะคะ
รถที่บ้านก็มีรถไฮบริดเนี่ยนะเสียบปลั๊กก็วิ่งได้แต่วิ่งได้ไม่ไกล
ค่ะ อืมค่ะอันนี้เป็นโลกอนาคตนะคะที่สะท้อนภาพเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างที่คุณธนิตบอกเพราะว่าคุณธนิตก็อยู่ในเรื่องของตลาดแรงงานเหมือนกันแล้วก็อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะคะตอนนี้สถานการณ์เรื่องของรถยนต์
ครับ
EV เนี่ยกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเยอะมากแล้วมันก็เลยทำให้เปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรมและก็มาถึงการเปลี่ยนของเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจด้วยนะคะโดยเฉพาะโครงสร้างที่มันเป็นเรื่องของระดับคนที่อยู่ในสายอาชีพของอุตสาหกรรมนะคะซึ่งคุณ
ครับ ครับ
ธนิตบอกว่าใน supply chain เนี่ยมันหายไป 90% เลย อันนี้มันก็จะสะท้อนภาพว่าทั้งผู้ประกอบการทั้งตัวที่มันเป็นเศรษฐกิจที่อยู่ในสันดาปมันก็จะหายไปด้วย แล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เห็นคนตกงานเนี่ยถึง
ครับ
200,000 คนนะคะถ้ายังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะรองรับและตลาดเนี่ยจะเปลี่ยนเร็วมากเลยนะคะต้องติดตามดูกันนะคะสำหรับในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะคะว่าจะกระทบแรงขนาดไหนนอกเหนือจากตอนนี้กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาตีตลาดของคนจีนที่เขาผลิตสินค้าออกมาแล้วนะคะคุณธนิตค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ